ไทยลีกหนึ่งครับ ราชบุรีทีมอันดับสี่เปิดบ้านรับการเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับทีมอันดับที่เก้าของตาราง ราชบุรีเจ้าบ้าน สิบสอง นัดมี ยี่สิบสาม แต้มครับ ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดในลีกก็บุกแพ้บุรีรัมย์ศูนย์ต่อสองนะครับแต่ว่าในบ้าน ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้แค่เกมเดียวเกมนี้ตัวหลักๆก็มีโจนาธานเข็มดีครับมูตอมโบ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับเอ็นจีว่าเดนี่จูเนียร์เนี่ยพวกนี้พร้อมนะครับที่จะลงสนามอาทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างสุโขทัยกันบ้าง สิบสอง นัด สิบห้า แต้ม ห้า นัดหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับแบงคอกไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเกมเยือน ห้า นัดหลังเสมอ สาม แพ้ สอง นะครับไม่ชนะใครแต่ว่าก็เป็นทีมที่จะเสมอทีมใหญ่ได้ดีนะครับทีมนี้มาดูตัวหลักก็มีสลิงคานครับจอห์นบัตโจทัศนพงศ์วดดาลักษ์นะครับซิโร่ฉัตรทองมาเตวุฒิฟอนาซารีพวกนี้ก็พร้อมที่จะลงสนามการพบกันของคู่นี้เจอกันมา ห้า นัดหลังราชบุรีชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยฤดูกาลก่อนในบ้านของราชบุรีเสมอกัน สองสอง ในบ้านของสุโขทัยสุโขทัยชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง ราชบุรีดูดีกว่าชัดเจนครับวันนี้ต้องชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไปแต่มันไม่ง่ายนะครับเพราะราชบุรีเนี่ยเตะฟุตบอลถ้วยลงเล่นหลายรายการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าความฟิตอะไรต่างๆอาจจะมีรุ่ยโรยๆลงไปบ้างนะเกมที่แล้วก็เจอเกมหนักกับบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นผมว่าสุโขทัยมีดีพอที่จะ บุกไป เสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูนะผมชอบค้างคาวไฟสุโขทัยแล้วกันนะครับ